เกิดที่วัด ของผู้ใหญ่เลย 15 16ของหลวงผู้ใหญ่ของว่า ที่ยากเขียนว่า เขาจะเอา กล้วยมาหันด้วย ขายอยู่ ว่าแกข้าวต้ม นั่นเห็ดหลายเป็นของ เห็ดหรือเทศดิน หาหมอมาเนี่ย โอ้ เพราะกันมาหรูหราที่ช่วยก็มาประหยัดก็มา เมตตาภาวนาเนาะ มีแต่คนมาจมมีแต่คนมาด่ามีแต่คนมาว่าพอก็สอนคนก็บอกคน บอกที่ไหนพระพุทธเจ้าแล้วคนความนี่ที่แล้วถึงมาบอกคนนั่นเองถ้าบอกเจ้าของไม่ยากตาย ตนเตือนตนไม่ได้แต่เราจะเตือนแต่ฟังนั่นแหละ ตัวสมควรเลยที่ให้แต่คนโค้สอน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 ที่จะแก่ที่จะก็จะจมจิตเป็นบาปเพิ่มอีกตัว นี่ว่าตนเตือนตนไม่ได้แต่เราจะเตือน เราบอกเจ้าของเราก็ไปว่าไปทำบุญหรือไปทำบาป มันก็มีสองคำนั่นตัว เขาบอกไปทำไปว่าทำบุญทำบุญเขาบอกจิตตัวเจ้าของเขาเองตามเขาบอกจิตตัวจิตตัวกับตัวเอาแม่ตัวบาป มันติดตายแล้วมันจะเหตุติดคนงามคนดีคือสัตว์ทุจริตแล้วพระพุทธเจ้า แล้วก็เราจะเข้าทำยังมีจิตที่เร่งผลขวยก่อสร้างคุณกุศลซื่อสัตย์สุจริตโอ้ยมันเป็นทางโลกเอ้ย ทางศีลทางธรรม แต่ว่ามันเป็นบาปไหมหลวงปู่ใจเทศน์เทศคือยากแท้ เป็นเขาก็เมตตาภาวนาทั้งเล็กแดงทั้งกินเล็กแดงก้อนหนึ่งก้อนเขาทั้งเล็กแดงก้อนหนึ่ง ถือว่าบาปคือว่าบาปมันถือว่ายากถือว่าที่จะ บ่มีดอก บาปบ่มีดอกเหมือนสิ แต่สบายสบายก็ออกไปสวรรค์นิพพาน นี่จะเกิดเจ็บจะตายจะใจจะตายอย่างนี้ ไปแล้วมันเวลาเขาบอกว่าโลกมีคนว่า โลกมันจะเลื่อนหลายโพดก็เลยให้มันพังโลกนะ นี่แต่คนมากเลี้ยงหลายกิเลส อาโยมก็ไปวัดกับซอยพระเลี้ยงกิเลสโลกมันว่าซอยพระ ซอยพระขากิเลสซอยพระฆ่ากิเลสนะคือซอยพระเลี้ยงกิเลสก็ มีคนอยากแค่ไว้แต่ให้เกิดตายเกิดตายยิ่ง มันก็เลยเห็นแค่นั่นแหละ เขาเข้าใจคำเทศหลวงปู่ เอาหนักเอาเบาเอาหนักเอาเบา ห้องโง่ตาเป็นภาษาตาเอาปากเอาต้องเพระพุทธเจ้า เข้าใจว่าเข้าใจกัน นะ มุขตาเป็นพระศาสดาปากว่าท้องเป็นพระพุทธเจ้าแปลว่าจังไหน มันแปลว่าต้นแห่ท้องเก็บท้องเป็นใหญ่ เบื้องเหรียญเบื้องหัวเบื้องเปิดเบื้องเบื้องไปโลกที่จะขยอมที่เหลเท่าไหร่เป็นสนุกดี เราที่จะสอนพอเนาะสอนทำโอ้ มาทำมาสังเวชย่ำจะจ่อย่ำจะจ่อเตือนเราจะไปหาสอนผู้อื่นแล้ว สอนผู้อื่นเครียดกันเราดีแล้วมาสอนในนั้นว่าอีกตัว เรื่องง่ายๆที่การสอนคน แต่ว่าสอนทำไว้แหละ คนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน เหตุใดก็รู้อยู่แก่ใจก็ นอนนำก็เหตุตั้งแต่ของแล้วมันจะมีปัญหา เรื่องไหนมีปัญหาไม่แต่ที่จะเรื่องคนบริษัทพระพุทธเจ้าก็ เห็นน้ำพระพุทธเจ้าโอ้ยไม่อยาก ไปได้ควรจะดีขึ้นแล้ว ผมมีปัญหาไปใส่ก็ได้ โอ้บอกเราจะต้องหรือว่าต้อง คิดหน้าคิดหลังยังก็ได้ดอกที่จะตั้งจิตตั้งใจไปตามหน้าที่ของตนเองซักฟอกจิตใจตนเองนั่นแหละ ย่อมดี นี่ก็ มันอาทิตย์ที่จะตัววัดกับมาที่ม้วนไป ให้บุญเจดีย์อย่างบุญประจำปีนี่อย่าง นี่อีกหมูหน่อยมันก็แซวๆออกไปที่จังหวัด ขาในมุ้งหัวข้อหาขาในมุ้งตัวสัตว์ โอ้ แนวปรุงแต่งไปเรื่อยเว้ยมันเต้าที่เรียกว่าก็ดีไปหาเที่ยวดูเที่ยวกินกรุงเทพไปนั่งประเทศ พวกนี้จะตุกใจจ้างที่เลย ไม่ได้ถามเป็นเรียกเรียกปุ่นจ้างคนหงจ้างคน นี่ก็มูจะได้มามันโตเขาเห็นเขาเนี่ยยังไม่ได้ว่ามาเนี่ยหลวงปู่เขาก็ไปเกี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นหลวงปู่ที่เกี่ยวเห็ดตรงนั้นหลวงปู่แก้เห็ดของมัน ก็จะเสียหาย เห็ดมันเกิดพอดีมันก็พอดีแล้วมันบ่มีมือแล้วแล้วก็เกิดพอดี เกิดอะไรแล้วแต่คนเรื่องไหนอย่างนี้ก็ โอ้พ่อก็เก่า หมดโลกหนาไม่แน่หนาเก่าแล้วไม่เป็นประโยชน์ของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแต่แนวแค่กัน ไอ้หนึ่งบาทเดียวก็ได้กินครับ เอาหาก็เต็มเองต้องแกงต้องแกงให้เปิดเล่าเขาเปิดให้ได้ผลของก็ตกเกียร์ ถึงก็จะอะไรเขาก็กันอยู่โอ้ย เมื่อเดียว กินเมื่อตีพวกเมื่อที่เขาก็ได้ ถ้าจะบอกเมื่อเดียวไปใส่ก็ไปลงทุนปวดหัวเล่าเขาหัวหยาเนี่ยเที่ยวถอนเที่ยวปลูกเที่ยวถอนเที่ยวปลูกเที่ยวตัดเที่ยว ที่อย่างนี้ก็ประมาณจะแก่นี่แหละ น่าสลดใจเลย แต่คนก็บ่ได้ใส่ที่คนใด พอเท่ากับเท่าก็นั่นก็แล้วไป โอ้ วันไหนวุฒิ วันไหนขึ้นพักผู้นี้ที่เราเนี่ยอะไรเตรียมมุ่งปัญญาอีกสองทางอีก เพิ่มลงไปอีกแล้ว มันปูได้เยอะ มันก็เริ่มหนักออกมาตั้งแต่ต้นแล้วเอาเอ็ดเป็น ปูน่ะโอ้ยเป็นปูได้สอง ปูได้สองเนาะ มันก็ถึงเวลาก็ตายง่ายไปเลยเราก็หาแต่ไปเฮ็ดไปก็ได้เว้ย มันถึงเวลามันจะเฮ็ดอย่าง หามเขาฟัง โอ้ยยากเดียวเสือพระพุทธเจ้า เบิ่งยาพระพุทธเจ้า มาขอคนนั้นช่วยคนนั้นช่วยคนนั้นเขาโรงพยาบาลคนนั้นเขาโรงพยาบาลเขาว่าต่อไปไปเรื่อยๆอยู่ เมื่อนั้นก็อาจารย์ที่ใช่พระจากก่อสร้าง แต่เกี่ยวกับว่าเรื่องว่าขอ ประตูก็ใจเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลเนี่ยแต่ว่า แพ้ปวดเลยขอเพื่อนไปใส่ข้างกับแกเนาะ สองสามมือสองสามมือเลยที่โรงพยาบาลเอกชน เตียงพิเศษที่กระเทียมแพงแต่ว่าเตียงพิเศษทุกวันนี้ของเอกชน ต้องให้ความสะดวกเจ้าของเขา แพงเดี๋ยวยา แต่ว่าท่านไม่ได้ประโยชน์เขาจะว่าเอายาแก้ปวดก็ แจกจ่ายอะไรนี่ แต่ก็คือเสียงโบราณรักษาคนว่าหายไม่ได้ไปปวด เห็นเรื่องนั้นเอาแต่หลวงปู่กับน้ำเหมือนกันยา มันจะยาจะเป็นเรื่องยาพระพุทธเจ้าแน่นอน หลวงปู่ก็กินหมดเลยยาพระพุทธเจ้ายาพระธรรมยาพระสงฆ์ยาของประชาชนมีแต่ไหนก็ไม่ ฉันเหมือนตัว ยาพระเจ้าคือลมเข้าลมออก ยาพระธรรมคำสอนของพระเจ้า สัญญาเรามีนามโหเท่าเนี่ย ยาของแม่ผู้อาจารย์ยาพระสงฆ์ก็คือ ตัวยาหมอยาก็ให้ต้มดื่มกันนะหลวงปู่ ไปก็เลยให้เอายามาต้มให้ฉัน ยาต้มยานั้นหลวงปู่ป่ามันพระสาวให้สงฆ์ยาพระสงฆ์ก็นั่น ยาของประชาชนเลยเขาพูดไปเขาเหตุกันเขายอมหลวงปู่ที่เราเรียกยาชาวบ้านเพื่อเอาหมดตัวนี้เอาเถอะแต่ว่าที่เมื่อใดหลวงปู่หวังที่สุดคือยาพระเจ้านี่หลวงปู่หวังเข้าทำยาแล้วเจ้ามาจีอะไรจะก็จะแก่ที่ เรียกไปเรื่อยๆแต่ว่าหลวงพ่อว่าเข้าตีแต่ มันแค่มันเก็บเลยนี่นะ เข้าเป็นยังไง ของโลกเกิดมาแล้วแก่เจ็บตาย นั่นมีเศร้ากับโลกของพระเจ้าเพื่อต้องขอต้องบอก นะ มันก็เกิดที่โลกพาไปไป เมื่อนายแบบนี้โลกนี่วุ่นวาย มุมโลกเมื่อนาย ไอ้เรื่องที่เมื่อนายนั่งก็ลงของมันออกมันสบายแล้ว มันจึงบางอย่างคน มาเรื่องอย่างคนแรกมัดมือเขาทำเขาไปนะ แต่ทางมันลงของลงออกแล้วสบายแล้วก็อย่างคนโอ้นางปั๊บคนนี้เห็นแล้ว เมื่อที่เป็นบุญกุศลนี่สงบตรงนี้แล้ว ที่จะเต็มมาก้อนที่ใจวุ่นวายคนเป็นแนววุ่นวายโอ้ พยายามนี่นะ เรียนพระปฏิบัติหลายเพื่อผู้อื่นว่าได้เด้เพื่อตนเองเตือนตนเองนี่ เพื่อหน้าที่กุศลของตนในโลกการและที่พี่น้องที่เป็นสาวพระเจ้าประสงค์ คนจะต้องอยู่ทั้งหลายแก่แก่มาทำพิธีทางศาสนาต่อว่าไหว้พระสวดมนต์พุทธมนต์ ทำบุญทำทานเป็นบาปเป็นบุญกุศลกุศลของเขาได้เห็นในทางเดียวนี้ กุศลของพระพุทธเจ้าพุทธธรรมพุทธประสงค์ความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้จงมารวมกันปกป้องปกป้องรักษาพระเจ้าประสงค์ในที่ในเขาคนในรุ่นลูกหลานตรงนี้จะต้องทำตนเรื่องสุขกายสุขใจ จากทุกโศกโรคภัยการทำสิ่งใดการงานสิ่งใดโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระธรรมศีลนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนา ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจเกษมมาเป็นผลในสวรรค์ในพระนิพพาน ในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
มหา
มาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อันนี้สวดมนต์ของเราเจ้า มาหาเช้าหาโมงแล้ว แต่ว่าตอนเช้านี่หา โอ้พระละไงที่เก่า